แรกจังหวัดกาฬสินธุ์ จัดส่งฟรีไม่มีเก็บเงินเพิ่มนี่คันนี้กาฬสินธุ์นี่คันนี้ ไปแล้วกาฬสินธุ์ไปแล้วไปแล้วกาฬสินธุ์แล้วคันที่หนึ่งกาฬสินธุ์ต่อด้วยมาคันที่สองจังหวัดกาญจนบุรีจัดส่งฟรีไม่มีเก็บเงินเพิ่มพี่เอฟครับ ถึงคิวพี่แล้วครับ จังหวัดสงขลาสามจังหวัดนี่สามคัน พร้อมหมดแล้วพร้อมออกแล้วสุดหล่อพร้อมยังรถพร้อมออกสุดหล่อพร้อมกันหรือยัง อ่าฮะทีนี้ก่อนไปก่อนไปก่อนไปโป๊ะโหนงเป็นไงบ้างเดี๋ยวขึ้นอยู่ดีใช่ไหม คันแรกจังหวัด กาญจนบุรีวันนี้ก็ไปส่งคืนนี้หนึ่งคันโทษนะเอกาญจนบุรีเอาไป สงขลาฟอร์จูเนอร์เอาไป แล้วก็กาฬสินธุ์ออกคืนนี้เอาไปด้วย ทีนี้จะไปส่งยังไงสามคันเพราะว่าจุดแข็งของเราเองเรามีสไลด์เป็นของตัวเองสามคัน เดี๋ยวเราขึ้นกันดีกว่าเฮ้ยสไลด์ยัง พี่จะเห็นการทำออนไลน์แบบเต็มตัวก็คือว่าพี่อยู่จังหวัดไหนมารวมกันเด็มารวมสามคนเด็พี่อยู่จังหวัดไหนพี่โอนจอง1,000พอจ่ายไฟแนนซ์ผ่านผมมีสไลด์ตัวเองสามคันของผมเองเจ้าของคนเดียวส่งได้ตลอดเวลานี่ขึ้นเลยแต่ละคัน สงขลา ไอ้โก้ไปกูเปล่า ไปได้สงขลากาญจนบุรีไอ้ไม่ใช่เหรอวะกาฬสินธุ์แล้วก็กาญจนบุรี แล้วก็สไลด์เอาลงเลยลูกรออะไรกันไป ไปส่งไม่เอาเงินไม่เอาทองด้วยหาลงแล้ว มึงทำงานสู้เวลาบ้าง ทำงานไม่กี่ต้องมองเวลาแดดแต่โดนต้นเป็นขาย ลงมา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  ไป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 ส่งทั่วประเทศไทยอยู่จังหวัดไหนมุมไหนก็ส่งเขาหน้าบ้าน โอเคนะแต่ละคันก็ต้องบอกว่าออนไลน์โอนจอง1,000เดี๋ยวว่ากัน
Okay, let's go.